สวัสดีค่ะ พวกเรา XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับเคนจิ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะพิงกี้ XEBIS ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่น XEBIS ค่ะ
สวัสดีค่ะปลื้ม XEBIS ค่ะ
สวัสดีค่ะชเน่ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับโฟร์ XEBIS ครับ
ได้ข่าวว่ารายการจะเริ่มคืนนี้ EP แรกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็มีแขกรับเชิญด้วยนะคะ แต่ว่าพวกเราขอเก็บไว้เป็นความลับ ถ้าอยากรู้ต้องรอติดตาม3 ทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ spoil หน่อย spoil หน่อยลูกครับเราจะได้เจอกับอะไรอ่ะคืนนี้มันจะว้าวขนาดไหน
EP แรกจะเดือดเลยไหมหรือว่ายังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
EP แรกจะเดือดไหมอยากให้ทุกคนรอติดตามแต่ว่าที่เป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยอาจจะเป็นแบบแขกรับเชิญวันนี้ว่าจะเป็นมาร้องเล่นเต้นโชว์แบบไหน
ที่เดือดอาจจะเป็นส่วนของเกมค่ะ ที่เราแบบว่าได้เล่นร่วมกับแขกรับเชิญสนุกมาก
แขกรับเชิญเป็นอะไรยังไงคะใบ้ได้ไหม
พี่ตาไหมพี่ตาปัญญา
อาจจะยังอาจจะยังอาจจะยังนะ
อ่ะ
เป็น
อ่ะ spoil ก่อน spoil ก่อน
ก็แขกรับเชิญของเราในคืนนี้ก็จะเป็นศิลปินวงการ T-Pop
อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้ใบ
จริงปะเนี่ย
ที่เป็นผู้หญิงหลายๆคนหรือเปล่า
เอ้ยยังอาจจะยัง
ขอถามหน่อยได้ไหมว่ารายการเนี่ยมันเกี่ยวกับยังไงบ้าง
รูปแบบ
ยังไงบ้างรูปแบบ
ค่ะ ก็พวกเราก็มีเล่นเกมด้วย แล้วก็มีการโชว์ความสามารถของพวกเราในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นมีหมดเลยใช่
ค่ะแล้วก็
มีอ่ะ
ไม่ก็ในแต่ละ week นะคะ ก็จะมีโชว์ที่แตกต่างกันไปก็ต้องรอติดตามนะคะว่าแต่ละ week เราจะเอาของอะไรออกมาโชว์กันค่ะ
มีผู้ชนะไหมครับมีผู้ชนะไหมแบบว่า
แต่ละสัปดาห์
แต่ละสัปดาห์หรือว่าไปนบอกเลยอะไรเงี้ย
ในส่วนของเกมไหม
ในส่วนของเกมค่ะแบบใช่
แพ้ก็โดนทำโทษ
ใช่ ก็ต้องรอดูบทลงโทษนะคะ
แสดงว่า
แต่ละ week
โอ้สุดๆเกือบร้องไห้เลย
อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริง
หลังช้ำอยู่เลยจริงจริง
อ่ะแล้วนอกจากอันนี้เราจะมีอะไรอีกไหมแบบว่าหลังจากนี้ก็คือแบบ XEBIS ของเรายังไง
ผลงานเพลงนะ
ขายของขายของ
มีเพลง
ก็จะมาในรูปแบบไหนจะเป็น boy group girl group หรือว่ายังไงก็
พวกหนูก็ไม่รู้
ต้องรอดูนะคะแต่ว่าพวกเรากำลังเตรียมตัวอยู่แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็รอติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะรวมถึงออกงานต่างๆ แล้วก็งานแสดงด้วยค่ะ ก็อย่างที่ตอนแถลงข่าวพี่บาสเคยพูดก็เป็นซีรีส์แนวตั้งค่ะ ก็เดี๋ยวทุกคนรอติดตามได้เลย
ตอนนี้ของคืบหน้า สำหรับซีรีส์
ซีรีส์ตอนนี้กำลังแบบพวกเราก็ใช่กำลังเวิร์กช็อปกันอยู่ค่ะ เพื่อจะแบบหาตัวนักแสดงเพื่อจะวาง character ต่าง
แสดงการแสดงนี่สบายเรื่องงานแสดงนี่สบายสีหน้าได้
หนูแสดงไม่เก่งอ่ะ อะไร
เอออ่ะสมมติอ่ะดีใจดีใจมากแต่
อ่ะดีใจ
ดีใจมากๆโอ้ยอันนี้
อ๋อแล้วเราคุณภาพอ่ะแต่ละคนเลยอ่ะดีใจแต่ละคน
ดีใจแบบ
อันนี้ไปอยู่ด้วยกัน
ดีใจแบบว่าฉันได้อีเวนต์นี้อีเวนต์นี้เออ
โอ้โหระดับ
เออจริงอ่ะ
ดูคนนี้แสดงไม่เก่งนะคนนี้เนี่ย
อะไร
ไหนไหนดูคนแสดงไม่เก่ง
คือเวลาหนูดีใจหนูไม่ค่อยแสดงออกค่ะ
ยังไง
ก็เย่แค่นั้นแสดง
แสดงว่า
ดีใจดีใจ
ดีใจยังไง
เย้
อ่ะอย่าผิดหวังลูก
เย้
ฝากนะคะโอเคอ่ะฝากเลยลูกผลงานต่อไปจะยังไงฝากที่เราด้วย
ใครจะสะกดนะ
ใครจะสะกด X E
อ๋อ วันอังคารก็ฝากรายการพวกเราด้วยนะคะ Hello Locker ทุกวันอังคารเวลา3ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint 23 ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา XEBISENTERTAINMENT ด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่พวกเราตรงนี้ครับ XEBIS_ENT ทุกช่องทางเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็เพลง Heartlocker ด้วยค่ะ ก็มี สตรีมมิ่งใน Spotify ไปสามารถฟังกันได้ค่ะทั้ง 16 คนเลยค่ะ
ตัดตัดขอลูกตัดแต่ลูก